ตัวนี้เป็นสองชั้น
โอ้ย โพดโพนี่เนาะ
แม่นตัวนี้เป็นรุ่น LG เป็นสองชั้น แต่ตัวนี้ราคาสิสูงกว่าหมื่นปลายกะหันละบ่ฮอดกะหันมีแต่หมื่นปลาย
โอ้โธ่ เข้าไปนอนก็ยังได้อันนี้เนาะ
อันนี้เป็นตัวใหญ่เลย
อากาศร้อนเช่นนี้โอ้
พอดีเลย
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมากับพบพ้อกันเวลาตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาด เซโนพี่น้องเนาะ มาขอส้นห่ม รถอีตุกๆของทางพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย รถสามล้อ เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันกับพี่น้องเอ้ยเป็นเวลาตอนเที่ยงให้แหละเนาะ ฮ้อนเอ้าแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยแสบบีบีเนาะเพิ่มเติมมาก็อยากน้ำอยากไหมบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้าชัดฮ้อนว่านี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามองเห็น ห้าน พี่น้องเอ้ยพูดแหละ เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยบ่เชียงจะมาถามพูดคุยเบิ่งเนาะสำหรับทาง แนวมันเย็นๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกินแล้วบ่อยากให้มันฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้านอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเป็นหยังพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้พี่น้องเนาะรุ่นน้ำกันเลยพี่น้องเด้อครอบครัว ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องเนาะที่ผู้เชียงจะมาเบิ่งพูดคุยให้พี่ให้น้องรุ่นไปน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยพูดละ ไปหาน้ำเย็นๆกินก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย มาสุมือเนาะบามือนึงเต็มที่กะ มายามใดคือบ่ได้กินน้ำเย็นจักเทื่อนี่บ่ มาหาคอกินน้ำเย็นก่อนมื้อนี่ อ๋อมามาบนี่เนาะ ทองบ่นี่ เงินบ่ ขอบนี่แหละ
ขอบนี่บ่ไม่
ขอบทองไหม <laughs> เอาสบายดีเด้อเนาะคุณเคยกันดีพี่น้องเอ้ย ใช้น้ำเย็นน่ะมีอยู่บ่น้อนี่
รุ่นว่าเดี๋ยวจะเสียชื่อหั่นเครื่องไฟฟ้าได้เนาะบ่เย็นว่ะ
อันนี้บ่เย็นปานใดตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่เย็นเทียบกันเลยว่ะเย็นแท้หั่น
ใช้น่ะบายมันก็
เย็นอยู่เนาะ
ใช้คือยังบ่เย็นปานใดอันนี้
อากาแส
บ่อยากได้แบบเย็นแบบ กินเย็นตลอดได้มีอยู่บ่
ต้อง
กินเย็นตลอด
เย็นตลอดต้องเอาเข้าตู้แช่ได้ป่ะ
แม่น ข้าวตู้แช่บ่
แม่ เลือกเลยได้ป่ะตัวใดแช่ตัวใด
เป็นก้อนเนาะ
ชี้ไปพุ่นแล้วเนาะ
แม่แล้ว
โอ
เย็นตลอด <laughs> โฆษ
โฆษณาอีกเลย
้ย
ณา
โฆษณาห้าเลย
มาขอกินน้ำเบิ่นอย่าให้โฆษณาตอนนั้นเลยบาทนี่
ต้องตัวนั้นเลยได้ค่ะนะเป็นเย็น
อ๋อ อันนี้กินแล้วก็กินแต่ตอนเย็นอันนี้เนาะ
เลย
บัดอยากได้เย็นตลอดได้มีอยู่บ่
เย็นตลอดเลยต้องตัวนั้น
มี
แผนกสาวซีนานวลเลย
<laughs> โอ้ ทางใดเด้บานสีเข้าไปทางไหนนี่คือลายย่างในแนวแท้นี่ ผู้เครื่องเสียงกัน โอ้สายปาร์ตี้นี่พี่น้องเอ้ยมารถ ผู้ ไม้กัน พร้อมบวกด้วยแล้วนะอันนี้เนาะ มาสาพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งโซนทางนี้ก่อนอยากกิน น้ำแบบเย็นๆตลอดนั่นแหละนี่
เย็นๆตลอดตู้แช่บ่อ้ายมาเบิ่งตู้
เอาตู้แช่เลย อ๋อ โอ้เบิ่งสายอันบ่เสียงขออนุญาตอันหนีไม้นี่เด้อเนาะ ขอตรวจสอบเบิ่งทั้ง แม่ค้าห้านค้าห้านขายเพิ่นก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แนวแช่ตัวใดเนาะที่คนนิยมเนี่ย
แม่น ตัวนี้ตัว
ช่วงอากาศร้อนๆนี่
อากาศร้อนๆบ่ตัวนี้เลยตัวนี้แช่ฟรีซเลยเป็นกระจกใสพร้อมแม่นแช่กะหลอกกะแลมแข็งใส่น้ำก็แข็งเลย <laughs> แม่น
อันนี้ได้ กระจกใส อันนี้ได้ โอ
หากตัวนี้มันตัว้ใสมันแนมเบิ่งได้คะแนนบ่ใสแล้วตัวนี้อันนี้ปิดฝาเอา
เอาแบบนี้แบบปิดฝาเนาะ
แม่นอันนี้แบบปิดฝาตัวนี้นี่
โอ้
ตัวนี้เราเปิดขึ้นมาแบบนี้
อ๋อขิวรถอันนี้
แม่นของใหม่ ใหม่เลย
สมว่าไม่ได้รอแล้วอันนี้เนาะ
แม่นมันสิมีตัวใหญ่กับตัวน้อยก็มีอยากได้ตัวน้อยก็มี
บ่
ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด
อ๋อคักดีเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่น
แข็งคักขนาดตัวนี้นะ
คันสิเว้าก็ เริ่มอยากขายได้เด้นี่เนาะ
แม่นเริ่มอยากให้ขายอะไรแล้วบัดนี้ <laughs> เว้าราคาขายแล้วบัดนี้
พอราคาขายเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่มีครบเบิดเลยหรือว่าอยากได้แบบตัวยืนก็มี
โอ้โห อันนี้มันยังชานี่
ตู้อะไรบ่ได้หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
แม่น เป็นสติกเกอร์มันเป็นรุ่น
คืองามแท้นี่เนาะ
มาใหม่
เพิ่นห้องลายยังนี่นะ
เขาเอิ้นไปซังน้อ ตั้งแต่น้อยพอเบิ่งเดือนนี้เขาเอิ้นบ่เป็นแล้วจักเขาเอิ้นแบบใด
อันนี้ได้ เพิ่นห้องหนังการ์ตูนได้นี่เนาะ
เป็นตัวการ์ตูนเขาจักตัวหยัง
โอ้
คิตตี้บ่คิดแม่นอยู่บ่จักตัวหยัง
อิหยัง คิตตี้บ่แม่น
<laughs> บ่จักเอิ้นบ่จักแต่ตัวการ์ตูน
ลืมแล้วเชียงก็เคยเฮ็ดงานอันสกรีนเสื้อผ้าอยู่พี่น้องลายนี่แหละขายดีที่สุดแต่ก่อนหน้ากัน
รู้จักแต่ตัวการ์ตูนเขาบ่จักชื่อมิกกี้เมาส์
โอ้ยเนาะ มิกกี้เมาส์เนาะ
มิกกี้เมาส์
เปิดพื้นพี่น้องเอ้ยคิตตี้ว่าซั่นแม่ค้าเพิ่นทั้งนี้
คิตตี้เนาะ มันบ่แม่น บ่จักแล้วบ่จื่อนะ
เนาะเอาซะเนาะเดี๋ยวโซนนี้
แม่น อันนี้เป็นตัวใหญ่
สำหรับแซ่ทางนี้เนาะ
แส่แบบ เปิดเห็นพร้อมตัวนี้
แบบสายแซ่พวก
เป็นกระจกใส
ของ เป็นพวกเนื้อพวกหยังก็ได้อันนี้เนาะ
แม่นเนื้อได้เป็นเนื้อเป็นน้ำเป็นดีโดกระแลมได้เบิด
ดีลมกะแล่
แม่
ดีลมพวกหยัง ดีโลเนาะ
ดีโดได้กระแลมได้ แจ่เบียร์ได้ เบียร์ก็ได้
เบียร์ก็ได้
<laughs> เบียร์ก็ได้
ถามคร่าวๆราคาเท่าไหร่นี่นะ ราคาเท่าไหร่นี่
อันนี้บ่ตัวนี้ 13,500
13,500 ถ้าเอาแท้ๆได้ไง
เอาแท้ๆบ่ก็ลดได้อยู่ประมาณ 200-300
200-300
แม่น เทื่อก็เบิ่งราคาให้ก่อนคันลดได้อีกก็สิลดให้ไล่ให้เบิ่งก่อน
โดย
เพราะตัวนี้ซื้อมา ราคา 13,000 ปลาย
อันนี้ได้
ราคาขายแม่นหากลดได้ประมาณ 13,200
โอ้เนาะ คักแท้นี่ อยากได้เด้เนาะ
ให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งราคาให้ก่อนว่ามันสิลดได้อีกบ่
ผ่อนสดนี่ก็ได้คือกันบ่
ผ่อนบ่
ได้คือกันบ่ผ่อนกะ
ได้
คันเสียคันคือว่าบ้านเฮาแท้ๆก็ติดหนี้ไว้ก่อนเนาะ
เอาติดหนี้ไว้ก่อนก็ได้
ทางนั้น <laughs> ป้าบาดนี้เนาะขออนุญาตเข้ามาเบิ่งชนตัวที่สองก่อน
ได้อยู่แม่ ตู้เย็นบ่อ้ายโดย
อันนี้จัง ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย
ทางนี้เป็นตู้เย็นตัวนี้ เศษนะอยู่แนวกิน
จากรุ่นหยังรุ่นยาบาดนี่
มีหลายรุ่น
มีหลายรุ่น
ไฮเออร์ก็มีตัวนี้และรุ่นนี้ขายดี
ไฮเออร์
ไฮเออร์
ห่วยไฮเทเกอร์บ่มีบ่
มีแต่ไฮเออร์
อันนี้บ่ไฮเออร์นะ
แม่นตัวนี้ไฮเออร์สิมีสีนี้แล้วก็สีนี้พร้อม
อ๋อ มีจักสีเนาะนี่
สิมีสีบอนสีฟ้าแล้วก็สีตับหมู
สีตับหมู
สีตับหมูสีแดงซ้ำๆนี่ไง
สีชมพูนี่
สีชมพูนี่คนละรุ่นกันตัวนี้เป็น
สีชมพูนี่สิหันมารุ่นนี้เนาะ
แม่นสิเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้เลยจางฮง
โอ้ รุ่นนี้คือบ่ค่อยได้ยินอันนี้เนาะ
ตัวนี้รุ่นออกใหม่ค่ะก็ออกมาโดนเติมแล้วแม่น
บ่ แต่ส่วนหลายในรุ่นนี้เนาะที่คนเฮานิยมใช้บ้านเฮา
ส่วนหลายนะแม่นไฮเออร์แบบเขาเจ้านิยมใช้ เพราะส่วนหลายเขาเจ้าสิซื้อแต่แบบนี้
มา โดย
อันนี้ราคาสิต่างตัวนี้โตซิบ้า คนละรุ่นกันไปเลย
ขนาดกว้างยาวเท่าใดเนาะ
ตัวนี้ 6.3 คิว
6.3 คิว
แม่เบิ่งข้างในก่อนก็ได้เด้อเบิ่งเด้อ
โดย
ลองเปิดให้ มันสิมีตัวต่ำกว่านี้พร้อม ตัวต่ำกว่านี้ละ 5.2 แม่ตัวนี้ละ
5.2
6.3
ตัวนี้ ราคา
ตัวนี้ 5,600 บาท
5,600 บาท
แม่นอันนี้ราคาเอิ้นขายนะห้าง
เต็มที่ลดได้เท่าไหร่
ถ้าไหลรุดสุดๆเลยก็ประมาณ 5,300 ตัวนี้แม่นบ่อนขายเลย
5,300 เนาะก็ถือว่าโอ้บ่เตี้ยเนาะพอดีงามเนาะ
5,300 แม่นพอดีส่ำนี้ค่ะหากมันสิมีแบบรุ่นนั้นตัวต่ำกว่านี้หากสิอยู่ห้างในตัวนะ
ใช่ อ๋อตัวต่ำนี่สิประมาณส่ำนี้บ่
แม่น แม่นสิต่ำลงมาห้องหนึ่งเลย
อันสูงเท่าไหร่นะจะว่ากิน
ตัวน่ะ 5.2 5.2 คิว
5.2
หากรุ่นไฮเออร์คือกันแต่ว่าคันแนมเอาแล้วแนะนำมันตัวใหญ่เลยเพราะว่ามันราคาลื่นกันหน่อยเดียว
โดย มันห่างตัวนั้นเท่าไหร่นะ
ตัวน่ะหาคันแนมราคาขายแล้วแม่น 5,000 ถ้วน
5,000ถ้วนต
ลื่นกัน 300 บาท
ัวนี้โอ้ 300 บาทเนาะโอ้ยเอาตัวใหญ่พี่แล้วซะเนาะ
แม่นก็เอาตัวใหญ่เลยก็คุ้มกว่าใส่ได้หลายพร้อม
ทั้งใหญ่ทั้งสูงเนาะทั้งยาวอีก
ลื่นกันประมาณห้องหนึ่งเลย แม่น
เต็มที่เลย
มีตัวในกล่องให้พร้อมถ้าเอาก็เอาในกล่องให้ตัวนี้ตัวโซ
เต็มที่นั่น53เนาะ
5,300
โดยเอาซะบัดนี้อันนี้ฮู้ราคาแล้ว
แม่น
ตัวนี้นี่ขออนุญาตเนาะ
ถาม
สีชมพูนี่
แม่นตัวนี้แหละสิถูกก่อน
คืออยากนั่นแน่ แม่นบ่
แม่นตัวนี้ราคาเอิ้นน่ะร้าน 5,400
5,400
ถ้าลดสุดๆก็
โอ้แสดงว่าตัวนี้นี่แพงกว่าได้นี่เนาะเห็นบ่
บ่อันนี้หาราคาเอิ้นขายในร้านแต่ว่ายังบ่ทันได้ลดเพราะตัวนี้ราคาเอิ้นแล้ว 5,600แม่นค่ะ
ถ้าลด ถ้าลดนี่สิต่ำกว่าตัวนี้ตัวนี้นิดนึงบ่
แม่นก็สิลดลงมาหน่อยหนึ่งก็สิลื่นกันประมาณ 100-200 บาท
ไฮเออเนาะ
ตัวนั้นสิลื่นกว่าตัวนี้ราคาสิถูกกว่าตัวนั้น
น้อยเอาชาบานี่มาต่อกันอีกตัวนี้ก่อน
ต่อมาอีก ตัวนี้โตซิบ้า
อย่าว่าเด้อถามมึงก่อนได้
บ่เป็นหยังถามเบิ่งโลด
มื้อนี้สิตรวจสอบเบิ่งคักๆก่อนมื้อนี้โอ้ใหม่งามๆมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น
อันนี้อันว่างยังซะตัวนี้ลองแกล้งนี่
ตัวนี้บ่ ใส่ไข่ก็ได้แม่นวางไข่วางหยังได้ตัวนี้ค่ะ
ใส่ไข่
ใส่น้ำเย็น
โดย
ของอยู่ของกินได้เบิด
วางไว้ตามใจชอบเนาะตามใจมัก
แม่นตัวนี้ละขนาดนะ 6.4 คิวตัวนี้
6.4 คิวราคา
แม่น ตัวนี้7,800
เฮ้ย
สิลื่นกัน
โหดแท้นี่เนาะ
แม่นสิเป็นคนละรุ่นกับตัวนั้น
อ๋อยี่ห้อนี่โหดอยู่แล้วนี่เนาะ
ในราคา 7,800 บาทตัวนี้โตซิบ้า
ตัวนี้แพงอยู่แล้วนี่พี่น้อง
แม่น คนละรุ่นกันราคาก็ต่างกัน
โหดโหดตัวนี้ อ๋อเนาะก็ยังบ่ถูกใจปานใด
ยังบ่ถูกใจเอาถามเบิ่งอีก
เบิ่งโซนในก่อน
โดยเลือกเบิ่งโลด
โดย
ตัวนี้ก็เป็นไฮเออร์คือกัน
อันนี้ก็ไฮเออร์เนาะ
แม่นหากตัวนี้สิต่ำกว่าตัวนั้น
อ๋อ
หากราคาส่ำกัน
โดย โอ้ยังบาทนี่ โอ้
ก็หมด
ม่วนแล้วค่อยบาดนี้มาเบิ่งตู้เย็นเด้อ
<laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศเลยบาดนี้
แม่น แล้วเบิ่งทางในนำก็ได้อ้ายโดย
ยังบ่คักเนาะเบิ่งโซนในก่อน
นี่
แบบมีหูจับได้บ่มีบ่เนาะ
ตัวนี้มีงวงจับพร้อม
งวงจับบ่
แม่นแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่แต่ว่าตัวนี้เป็นจังฮงแบบรุ่นเดียวกันกับสีชมพูทางหน้าหั้น ตัวนี้เรายังบ่ทันได้ใส่งวงจับเพิ่น
โดย
เพราะว่ามันใส่กล่องยากแล้วเวลาลูกค้าซื้อแล้วให้เพิ่นมาใส่อยู่เรือนก็ได้ตัวนี้มันใส่สบาย หันแต่น็อตใส่ซื่อๆแม่นมันสิมีงวงจับนำ
อ๋ออันนี้บ่หูนี่บ่ อ๋อ
แต่เวลาใส่กล่องแล้วมันสิคางวงแล้วเราบ่ได้ใส่
ก็ได้ถอดออกเนาะกับเมื่อบ้านนี่
เมื่อบ้านแล้วให้เพิ่นใส่เอง
ใส่เองเนาะบ่อยากใส่ก็แล้วแต่
แม่น ได้
จับอยู่เทิงนี่ก็ได้
แม่นมันเปิดได้สองแบบเลยค่ะผู้ลางคนอยากได้งวงก็เอางวงใส่ก็ได้
โอ้ อ๋อทุยังนี่
ตัวนี้เป็นสองชั้น
โอ้ย โพดโพนี่เนาะ
แม่นตัวนี้เป็นรุ่น LG เป็นสองชั้น แต่ตัวนี้ราคาสิสูงกว่าหมู่ ตัวนี้ 20,000 ปลาย
สูงสุดในห้างนี่บ่นี่
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยอยากรู้ราคาเด้เนาะ
ตัวนี้22,500
22,500
500 บาท
อ๋อ
22,500
มาจำก่อนเท่าไรเนาะ
มาจำก่อนจัก เท่าใดก็ได้ แล้วแต่อ้ายเลย ตัวนี้ไหลอันนี้ให้แม่น
บ่ โอ
<laughs> เว้าบ่ได้
้ <laughs> โอ้ยเฉพาะโจมนี่ก็ใช้คนสี่คนมันบ่จักอันนี้
แม่นตัวนี้เป็นตัวใหญ่เด้อ้ายเบิ่งข้างในก่อนก็ได้
ป้า
เปิดเบิ่งข้างในเบิ่งก่อนก็ได้
ต่อมานี่เด้ซะตัวนี้
ต่อมาก่อนนี่ตัวนี้สิเป็นรุ่นซัมซุง
ซัมซุง
แม่น
อ๋อ ตัวนี้สิราคา
เดี๋ยวก่อนเด้อ ตัวนี้14คิวตัวนี้อัน 15,800 ตัวนี้ราคาสิลดกว่าตัวนั้น
15,800 อ๋อ
สิเป็นคนละรุ่นกัน
คนละรุ่นกันเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวแพงกว่าหมู่แล้วแม่นตัวนี้ ตัวนี้20,000ปลายกะหันละบ่ฮอดกะหันมีแต่หมื่นปลาย
โอ้โธ่ เข้าไปนอนก็ยังได้อันนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลย
อากาศร้อนเช่นนี้โอ้
พอดีเลย
พอดีเลยเด้นี่
แม่น
โอ้ยปิดบ่ได้ซ้ำบาดนี่
คาโฟมอึ๊บมันยังใหม่อยู่บ่ได้เอาโฟมออกแม่นนี่
ยังไม่เนาะ
มีคาโฟมคาหยังอยู่
ตัวเทิงนี่
อันนี้เป็นซองฟิต
อ๋อ
มีคนละสั้นเลย
คักกิโลอันนี้เนาะ
ทั้งลุ่มและแส่น้ำแส่หยังได้เบิดแส่ผัก
บายมันก่อนคักแท้นี่
แม่น
ดื่มมากมันนี่ เห็นหอนเงาเนาะ
ใหม่เอี่ยมเลยแกะออกแต่กล่อง
มาขออนุญาตถามตัวนี้อีกก่อนซะเนาะ
ตัวนี้เป็นรุ่นซาร์ฟ
ยินซับ
แม่นตัวนี้แหละ9,000ปลาย 9,800 ตัวนี้ 7.9 คิว ตัวนี้สิต่ำกว่าตัวนั้น
แต่ว่าสีนี่งามแล้วตัวนี้มันเป็นเลข
แม่น คนละรุ่นกันเลยอันนี้ซาร์ฟตัวนี้ซัมซุงตัวไหน LG ราคาก็เลยต่างกัน
อ๋อ
มันลดกัน บางรุ่นก็ถูกบางรุ่นก็แพงกว่า อันนี้ก็ LG รุ่นเดียวกันกับโต20,000ปลายนั่นแต่ว่าตัวนี้สิเป็นตัวน้อย
ตัวนี้บ่ อ๋อตัวเดียวกันเนาะ
แม่นมีแต่ตัวนี้ตัวนี้สิน้อยรุดกว่า
ยี่ห้อเดียวกัน เอาบาดนี้ พี่น้องเอ้ยเบิดได้แล้วว่าบาดนี้เนาะราคา
ยังเหลืออีก2หน่วย
อีก2 หน่วย
2 หน่วยตัวนี้อันนี้ก็คนละรุ่นกันอีกตัวนี้ค่ะมิซูมิซิ
วิชูวิซิ
แม่น
โอ้นี่เด้เนาะ
แม่นนี่ละฮิตาซิ ตัวนี้ก็หมื่นปลายคือกัน
โน่น
ตัวนี้ 13,900
13,900
แม่นราคา2หน่วยนี้คือกันเลย
เอาซะเนาะ
โดย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่น
มักตัวใดถามเบิ่งเอาเด้อแม่น
แนะนำ สินค้ามื้อนี้
แม่นแม่น
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะคันสิเว้าก็ตามเงินในกระเป๋าเฮาเนาะเฮามักตัวใด
มักตัวใด แม่นมักตัวใด
จัดเลย
มีเบิด หามาให้เบิดเลย
หาใหม่ครบไปเลย
แม่น
เพิ่นซะขออนุญาตย้ำออกมาทางนี้ก่อน
เป็นโทรทัศน์เป็นหยังก็มีครบเบิดพัดลม
พัดลมตู้เย็นทีวีโทรทัศน์
พัดลมตู้เย็นครบเบิดเลยเครื่องปรุงเครื่องปั่น หม้อหุงข้าวเตาน้ำครบเบิดเด่นอยู่ในกล่องข้างหน้า
ถูกเนาะ
เครื่องเข้าฮ้านใหม่แล้วเพิ่นยังบ่ทันได้แกะเอาแต่กล่องยังเต็มอยู่
โดย อันนี้ได้สายว่าสิถามอยู่แบบ
โอ้น้ำร้อนน้ำเย็น
น้ำร้อนน้ำเย็น
แม่น
ราคาเท่าไรนี่นะฮะเนาะ
น้ำร้อนน้ำเย็นตัวนี้ราคาเอิ้น 3,500
3,500
แม่นเอิ้นราคาขายหน้าฮ้าน ตัวนี้ถ้ารูดสุดๆได้ก็ได้ประมาณ3,300
โอ้ก็ถือว่าสูงอยู่เลยเนาะ3,000 ปลาย
แม่น ได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น หากมันสิมีแบบรุ่นหนึ่งแบบน้ำเย็นล้วนๆเลยแล้วตัวนั้นสิแพงกว่า คันน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วสิถูกกว่า
เอาคือว่าจั่งซั้น
จั่งว่าราคาเพิ่นให้มาแนวนี้
โอ้
อัน
ธรรมดาน้ำร้อนน้ำเย็นนี่สิราคา
มันมีสองแบบนะสิแพงกว่าเนาะอันนี้ผัดราคาตัวนี้ผัดสิถูกกว่า
เออ แต่ว่าอันเน้นน้ำเย็นว่าแพงกว่า
แม่นน้ำเย็นอย่างเดียวผัดแพงก้ว่า
โอ
คะแนนสองแบบแหละ3,000ปลายตัวนั้นค่ะเอิ้นราคาประมาณ4,000ปลาย
เอาซะอันนี้ก็เอาไว้ก่อนซะพี่น้องเพราะว่าบ่เชียง
แต่ตัวนี้ถูกกว่าเลย
มองเห็นทางวัดเนาะทางวัดเพิ่นบ่มี
โอ
ก็เลยว่าอยากมาถามเบิ่ง
้ โอ้ย
โดย
มีครบเบิดเลย
มีครบเบิดเลยเนาะอยู่ที่เงินบาทนี่เฮ็ดแนวใดบาทนี่
แม่น
ถามแล้วเราก็สิเมื่อได้บาทนี่
บ่เป็นหยัง
บ่ได้ซื้อซอยได้
ถามเบิ่งก่อนก็ได้ถ้ามีโอกาสจั่งมาซื้อช่วยโดยตู้
เนาะ เต็มคือ
เป็นตู้ซักผงซัก
เต็มที่บ้านเฮานี่เพิ่นนิยมใช้นี่ส่วนหลายนี่รุ่นหยังเนาะ
ไฮเออร์
ตัวนี้บ่
แม่นผู้ใดมาก็ถามหารุ่นไฮเออร์อย่างเดียวเลย ว่าราคามันบ่แพงนี่กับคุณภาพมันก็ใช้ดีนำคืออยู่ร้านเองก็ใช้ไฮเออร์คือกัน
โดย
แม่นผู้ใดมาก็ถามหาแต่ไฮเออร์แบบเป็นตู้แช่ตู้หยังก็เป็นไฮเออร์เบิดเลย
มีประกันมีหยังครบเบิดแล้วเนาะ
แม่นมีรับประกันพร้อม มีของแถมให้นำ
โดยเอาสาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาถามเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ
โดยถามเบิ่งก่อนก็ได้
มีได้ว่ารุ่นนำกันเพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเข้ามาใหม่เด้อ
ได้
มื้อนี้มาถามราคาเบิ่งนำกัน
ถามเบิ่งราคาไว้ก่อน
ราคาเบิ่งไปก่อนว่าสิเอารุ่นหยังพี่น้องเอ้ย
แม่นมีหลายแบบอยู่
ยันสีลำพุ่นแหละข้อยสิเอาใหญ่สูงที่สุดในห้างเจ้าเด้อ
เอาตัวใหญ่เลยเนาะ
เอาตัวใหญ่เลยมื้ออื่นหาคนย่อไว้ท่ารถ
ใส่ โอเคเดี๋ยวเกียมจัดไว้ท่า
เตรียมพนักงานไว้ท่ารถเจ้าน่ะยูโจมบ่ได้หรอกเจ้าน่ะ
ตัวใหญ่ บ่ได้ ไปหาคนมาช่วยแล้วตัวนะ
เออ ผู้ละสิเอาตัวดำๆบ่
เอาใหญ่สุดในห้างเลยเนาะ
ใหญ่สุดในห้างเลย
โอ้ย
<laughs> เอาเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวมื้ออื่นรอรุ่นรอชมน้ำกันมื้อนี้มาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
โดย ได้
แจ้งราคาเบิ่งน้ำกัน
โดย
มีแต่ว่ารุ่นน้ำกันว่าสิเป็นมีครอบครัวหนึง ไผสิรับตู้เย็น แต่ว่าบ่ขอระบุได้ว่าสิเป็นรุ่นใดเนาะ
รุ่นนะก่อนเนาะ
รุ่นน้ำกัน
<laughs> โดย
พุ่นแหละแถวยันอยู่ในโซนในพุ่นแหละเบิ่งน่ะ
แม่น
เอาสาขอบใจเด้อน้องเด้อสำหรับทาง
โดยโดยขอบใจคือกัน
รีวิวมื้อนี้
โดย
ทางนั้นนำเด้อ
ยังมีหลายรุ่นแล้วก็ยังรุ่นก่อนราคาที่แจ้งไปอยู่เด้อ
มีสดมีพรเนาะ
มีสดมีผ่อน
ติดหนี้ได้บ่
ได้อยู่
<laughs>
แล้วก็มีส่วนลดก่อนจากราคาที่น้องแจ้งอีกแบบหนึ่งเวลาลูกค้าเอาแท้ เขาก็เบิ่งตัวจริงว่าเขาลดให้ได้ส่ำใดแล้วเขาลดเพิ่ม
เอาง่ายๆ
ซื้อของขายของ
เอาง่ายๆใช่คือการซื้อการขายถ้าสิเอาจริงนี่คือรุดพร้อมรุดให้เนาะ
ลดยังมีส่วน
ลดได้ก็ลดให้
ถ้าเว้าหยอกนี่บ่ได้เลยเนาะ ผิดบ่
<laughs> บ่เป็นหยัง
บ่ได้
อันเล็กน้อยนี่สิสอนเขาตลอดว่าห้ามเว้าอันควันลูกค้าลับหลังต้องจริงใจกับลูกค้า บางทีลูกค้าบ่ได้มันก็บ่ระบายให้เราฟังได้ว่าเป็นหยังแบบว่าเป็นแม่ค้าคือบ่บริการลูกค้าดีๆ
แม่น
เอาอยากเฮ็ดให้ลูกค้าพอใจ
ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยสำคัญเด้บ่บางเทื่อก็ คนขายกับคนที่มานี่ก็มันก็สับสนกันอยู่ได้เนาะ
แต่เราต้องมีความอดเขาเป็นแม่ค้าเขาต้องอด
ถามได้มาถามก็ได้ถามละลาก็ได้
ถามได้เนาะผู้ทางนั้นก็ถามได้แล้ว
มาถามละลาก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่ให้ให้ลูกค้า
เออ
อยากให้ก็เฮาต้องอันล้างไม้แบบว่าอารมณ์ส่วนโตก็ต้องไว้อยู่บ่อนส่วนโตหั้นนะ
เอาง่ายๆซะเราเป็นงานบริการลูกค้าเนาะตัวนี้เราต้อง support ตัวนี้เน้นสำคัญที่สุด
เพิ่นถามพอเพิ่นสนใจเพิ่นจึงถาม
แม่น เอาซะเนาะถือว่าได้ สัมผัสได้ก็ได้ถามแล้วบ่เชียงมีแล้วเครื่องใดเครื่องหนึงอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรุ่นเราชมนำกัน
โดย
มื้ออื่นพุ่นแหละ ว่าสิเป็นสีหยัง โอ้ยเนาะอากาศร้อนเอ้าแบบนี้นี่คักได้นี่เนาะตู้เย็นนี่
ก็ได้ขายดีแต่พวกเฮาสิบ่ได้แก้โซ่หลายมัน
ขี้ฝุ่น
ฝุ่นบ้าน
ขี้ฝุ่นเนาะบ้านเฮาแกะลายขี้ฝุ่นติดก็
ส่วนหลายมีแต่ในกล่อง
มันก็เก่า
เอาต้นกล่องให้เพิ่น
พอเวลาลูกค้ามาซื้อพออยากได้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยก็ได้เอาตัวในกล่องให้เลยมีแต่ตัวนี้แกะโซ่ไว้ให้เบิ่งก่อน
โอ้ย
เขาก็สิมีตัวในกล่องให้
เอาเนาะถือว่าโชว์กับบ่โชว์คันสิเว้ากันเนาะถ้าสิเอาจริงเฮาก็เอาตัวที่บ่โชว์เนาะ
แม่น แม่นเขาก็สิมีตัวในกล่องให้อีก
อ๋อตัวยังใส่กล่อง โดยเอาซะโอเคเด้อเนาะขอบมุกขอบใจละลายสำหรับทั้ง
โดย ขอบใจ
ให้รีวิวให้มื้อนี้เนาะ ทางนี้นำเด้อเดินทางก่อนซะเนาะมื้ออื่น พ้อกันแน่นอน สำหรับทางตู้เย็น ไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เกือบลืมไปก่อนเด้อบาดนี้เด้อไปแท้ๆได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ถามเบิ่งจนน้ำลายจนสิฟูมปาก
บ่เอาน้ำอุ่นนะบ่
เอาแต่น้ำเย็นนี่แหละ
น้ำอุ่นบ่เอาบ่
บ่เอา <laughs> นอนเนาะ โอ้เนาะ โอ้ยล่ะ น้องอ้ายพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้มาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าครอบครัวใดสิเป็นผู้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทางตู้เย็นพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเอ้า พร้อมที่จะแช่น้ำเย็นๆ ออกมานั่งกิน ช่วงสิมีแฮงหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงสิบ่เฒ่าบ่โอ้ง่ายหรอกแบบนี้ เย็นๆ ตู้เย็นนี่พี่น้องเอ้ย ปะเนาะ รอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตู้เย็นว่าสิเป็นรุ่นใด ใหญ่กว้างยาวขนาดส่ำใดพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ บ่เชียงลาพี่ลาน้อง FC กันไปเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เข้ามาฮับมาชมพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทางบ่เชียงเนาะพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเนาะ มาต่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดี